Oh, little Audrey says, sad for rainy days. She says, but every time it rains, she spends what she puts away. She knows her powers A to Z and knows the good they bring. But when she has to follow them, well, that's another thing. Oh, little Audrey says, why the sun is out make hay? 'Cause she's not immense, there's a lot to say to what little Audrey has to say. เออ ก็รู้ Little Audrey เสียงภาษาวนีแซ่จ๋าฝันเห็น Little Audrey says Maquestel and the Sandpipers ป๊อบหล่อไลล่าเดี๋ยวโดนนวลตีเอา มาละจ้า RAICHI คือธินกร VIVIT คือแผ่นตะมุตะมินี่เอง ป๊อบหล่อไลล่าเดี๋ยวโดนนวลตีเอา แม่เควสเทลแม่มด The Sandpipers ปันปัน Little Audrey says แล้วก็เริ่มร้องเพลง เด็กผู้ชายไม่น่ารัก เด็กผู้หญิงน่ารัก เด็กผู้ชายเล่นสไลเดอร์ไม่เก่ง เด็กผู้หญิงเล่นสไลเดอร์เก่ง เด็กผู้ชายเป็นสิงโต เด็กผู้ชายแปลงร่างเป็นนางมารร้ายแล้ว เด็กผู้ชายผีเหมือนบาร์มอสซัม เด็กผู้หญิงเหมือนนางฟ้าเหมือนกอบฟรุตตี้ซอสทับทิมเปียก Little Audrey says, looking for you live, but she don't say look, else it's more fun to be surprised when the leaf is done. Little Audrey says, sad for rainy day. She says, but every time it rains, she says what she put away. I know my flowers A to Z, I know they good they bring. But when I have to follow them, that's another thing. Little Audrey says, why the sun is out make rain, but she's not immense. There's a lot of sense in what little Audrey has to say. I know my words to A to Z, I know the good they bring. But when I have to follow them, that's another thing. Little Audrey says, why the sun is now like this, but she's not immense. There's a lot of sense in what little Audrey has to say. เก่งมากจ้ะ Little Audrey เสียงภาษาวนีแซ่จ๋าคนนี้ ป๊อบหล่อไลล่าเดี๋ยวโดนนวลตีเอา BJ Baby Bob Riff นอนหลับไม่น่ารักเหมือนไว้กับไม้แซงกับส้มเปียก ออดรี เด็กผู้ชายไม่น่ารัก เด็กผู้หญิงน่ารัก เด็กผู้ชายเล่นสไลเดอร์ไม่เก่ง เด็กผู้หญิงเล่นสไลเดอร์เก่ง เด็กผู้ชายแปลงร่างเป็นนางมารร้ายแล้ว เด็กผู้ชายเป็นสิงโต เด็กผู้ชายเป็นสิงโต เด็กผู้ชายแปลงร่างเป็นนางมารร้ายแล้ว Little Audrey เป็นสาวนี้แซ่จ๋าว Little Audrey The Rainmaker นางเงือกจมน้ำเป็นพี่เตยหมายยี่เจวิภาระสิงห์อาจ Little Audrey พูดไปซะไป Little Audrey นายหมายฐานเดียว ป๊บน้องเป็ดอินดี้ไม่อยากกินผัก ไม่ หนูไม่อยากกินผัก ไม่กินไม่กินหนูเกลียดผัก ป๊บน้องเป็ดอินดี้ไม่อยากกินผัก ป๊บทำไมถ่ายไม่ออกละจ๊ะลาล่าแพรวาไม่กินผัก คือแพรวาลาล่าแพรไม่กินผัก แพรไม่กินนม แพรจะกินไก่ทอดลาล่า <laughs> ลาล่าเป็นไอเวส ป๊บหลอกไลล่าเดี๋ยวโดนนวลตีเอา VIVITรัก Little Audrey มากๆ VIVITคือ Little Audrey ฝันเรื่องบอยพนมไพรตีเด็ก อันนี้ฟ้านี่ดวงดี นางเงือกจมน้ำเป็นพี่เตย อันนี้วิภารัตน์สิงห์อาจเขาทำอะไร ออดรี Your mother wish ไฮนีน่า Little Audrey เล่นไฟอันตราย มันมีฝนตก
I can't play outside. It's raining.
ป๊บหลอกไลล่าเดี๋ยวโดนนวลตีเอา
Oh, I wish it would never rain again.
ตำรวจแสนสวย โดนจับซอฟต์แวร์
That's a bad wish, child. We needs the rain for flowers and a lot of things.
I don't care. I wish it would never, never, never rain again.
ผู้ชายกับผู้หญิงนอนแก้ผ้าทำแบบนี้เหมือนกับเป็นนุชกับพี่เอ็ม มิสซิสซิปปีริเวอร์ นิอาการาฟอลส์
Joe sent me.
นี่วรวิทย์แซ่จ๋าว Water! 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 โอ้ยดอกไม้ร้อนจัง ดอกไม้เหี่ยวแห้ง รู้สึกร้อนจังเลย
Water!
น้ำ น้ำ น้ำอยู่ไหน น้ำ สอนให้ทำความสะอาด ดูสิเอาผ้าเราอยู่ไหน Little Audrey ไปเอาน้ำมาให้ทำแบบนี้วิ่งเร็วมาก นิทานตาโมตามิ นิธินากรซาฟุง Little Audrey วิ่งเร็ว โอ๊ยโอ๊ยหกล้ม น้ำให้ไหล น้ำหมด Water Water ตกใจหมด น้ำไม่มี น้ำไม่มี อ๋อ เรนเมเกอร์เสียงพ่อเด็กชาววชิรวุฒิชมพูนะครับ ปันปันครับไม่น่ารัก เดี๋ยวนี้การระวีพรหมเทพเพราะคิดหนัก อ๋อ หยดน้ำมาแล้วจ้า หยดน้ำเหมือนกับชิสกุจังเสียงผ้าระวีแซ่เท้าหมายอันนี้นิชนาแซ่จ๋านี่ตัวดีแซ่จ๋าบอยพนมไพรตีเด็ก
Mom!
นัดยาทวินส์ทำเหมือนกับฟรุตตี้บามาซ่อมเปียบ
The Rainmaker to forgive you. But where can I find him?
โป๊บไข่เจียว โป๊บไข่ไก่ ซีอิ๊วปลา ไม่ต้องเลมอนเป็นเดลต้า เอาส้มมาตีไข่ ไข่เจียวฟูฟูทอดไลล่าไข่ดาวมาทอด เอ๊ะ มีรุ้งกินน้ำ Little Audrey ขึ้นลิฟต์รุ้งกินน้ำกับเรนเมเกอร์ หยดน้ำเป็นนิวตัน น้ำพุมีสายรุ้ง
This is the land of the Rainmaker. Golly, he has lots and lots.
มีหยดน้ำฝน น้ำพุ มันมีน้ำฝนไหลไปไหลมา หยดน้ำเหมือนกับเป็นพูรุชิสกุจังพูรุชิสกุจังอาฮะพิจิพิจิชิสกุจัง อ๋อชิสกุจังเป็นระวีแซ่เท้า เกิดอะไรขึ้น หมายเลข2ให้แก้มแล้ว
Beat it, Drip. You're all wet. Here, Audrey, you'll need an umbrella.
Hey, Little Audrey. Me and you. Little Audrey ถือกังร่ม Spring Shower แล้วก็หมา Shower เหมือนซิง a Dash G3 Pinkie Pie Destruction
And pitchforks, too.
แล้วก็จับฝนตกแหลม
There's the big boss, Audrey, the Rainmaker.
พิงกี้ G3 นิสัยเหมือนม้าตัวผู้และรักกันตกอยู่หน้าขอสาบัว พิงกี้ G3 โวยวายเหมือนเด็กผู้ชายเหมือนพิงกี้โรเพนนิ่ง แหม ดอกไม้สวยจังครับ มันมีหยดน้ำฝน
Rainmaker, sir.
เห็นไหมนี่ธนพัฒน์ประชุมพร Mister Rainmaker เสียงภาคธนพัฒน์ประชุมพร
Sorry I made
I'm sorry that I make a wish. โป๊บน้องเป็ดอินดี้และล่าแพรว่า Department of Rains.
Here, Audrey, you'll need an umbrella.
น้องบานี่กับพี่บานี่ไม่เล่นด้วยแล้วน้ำมามอนกับบีเอ็มไม่เล่นด้วยแล้ว
This is a slingshot.
ข้าเหนียวน้อยไม่รักบานี่ที่สุดฉันเกลียดซวยน้องบานี่กับพี่บานี่ที่สุดในโลกน้องบานี่กับพี่บานี่ไม่เล่นด้วยแล้วน้ำมามอนกับบีเอ็มไม่เล่นด้วยแล้ว
Slingy And pitchforks, too.
หุบปากไปเลยอย่าเถียงผู้ใหญ่ นะอย่าไปฝืนธรรมชาตินกกาโกรธเป็นรถปันปันแล้วหมายเลข39พัสกรระลึกนกกาโกรธเป็นนางมันร้ายแล้ว
There's the big boss, Audrey, the Rainmaker.
โป๊บน้องเป็ดอินดี้ลาล่าแพรวา
Here, Audrey, you'll need an umbrella.
ชกทีนี้ก็ต้องดูแบบตาสบายแล้วลูกเอ้ย พ่อหมีดับโทรทัศน์ แบ่งกันดูให้คนละครึ่งมิมี่กับป้าเป้าอยากดูเด็กผู้ชายเด็กผู้หญิงนี่สาวชายนี่ค่ะ เด็กผู้ชายไม่น่ารักเด็กผู้หญิงน่ารักเด็กผู้ชายเล่นสไลเดอร์ไม่เก่งเด็กผู้หญิงเล่นสไลเดอร์เก่งเหมือนแม่มอนกับปัน ปัน
There's the big boss, Audrey, the Rainmaker.
น้องบานี่กับพี่บานี่ไม่เล่นด้วยแล้วน้ำมามอนกับบีเอ็มข้าเนี่ยนะแม่รักบานี่คือ
Beautiful flowers.
ไม่หุบป่านเดี๋ยวบีเอ็มชกเอา เดี๋ยวบีเอ็มต่อยเอา
Mr. Rainmaker, sir.
ถูกเกลียดนิสัยทางเดอะบานี่มิวสิก
It's you.
I'm
บ็อกซ์ บานี่เสียงผ้าสุกิแซ่จ๋านี่ฮะชอบแซ่จ๋าหอยก้าถูกจัสตินบีเบอร์เจสซี่สแกรี่บออัพ
sorry I made that wish. Slingy catching
ปุกก้าเป็นเด็กผู้หญิงไม่น่ารักเลยทำแบบนี้มากับผู้ที่ว่าซับยับ
pitchforks, too.
ป๊บหลอกไลล่าเดี๋ยวโดนวันตีเอา เราสองเคย ผ่านชีวิต
There's the big boss, Audrey, the Rainmaker.
บาร์บี้นั่นมันบิวมันบัสมูฟี่ keep making love
Beautiful flowers.
โอ้
Mr.
Mr. Rainmaker so
Rainmaker, sir.
It's you.
It's you.
I'm
I'm sorry that I make a wish.
sorry I made that wish.
เริ่ม Little Audrey What is the Rainmaker น่าต้องมายิงไว้แถบเปียก
A wish is a wish.
Tell him about your poor little flower.
สีม่วง
But Mr.
สีชมพู
Rainmaker, my flowers need showers.
A wish is a wish.
Tell him about your poor little flower.
ครูแบม ครูแนน
But Mr. Rainmaker, my flowers need showers.
It's you.
I'm sorry I made that wish.
Tish, tish.
It's you.
A wish is a wish.
เซเลเทียพาราสไพรส์นี่ยิงกิ้งเหมือนโมย่าพิงกี้พายพาราสไพรส์และฮาร์โมนิกาอีกแล้ว
My flowers need showers.
It's you.
I'm sorry I made that wish.
Tish, tish. A wish is a wish.
Tell him about your poor little flower.
Is a wish.
Tell him about your poor little flower.
สีม่วง
But Mr.
สีชมพู
Rainmaker, my flowers need showers.
Is a wish.
Tell him about your poor little flowers.
ครูแบม
But Mr.
ครูแนน
Rainmaker, my flowers need showers.
Tish, tish. A wish is a wish.
Tell him about your poor little flowers.
Tell me about your brother cloud. What is the rainmaker?
But Mr. Rainmaker, my flowers
My color by here shower.
No April showers may come your
อันนี้พี่เอ็มเขาทำอะไรครับ เห็นไหม Little Audrey ร้องเพลงเศร้ามากทำแบบนี้ไหมไหมแทนเปียบ
flowers that bloom
ปุญยิสาใบปอโป๊บน้องเป็ดอินดี้ไม่อยากกินผัก ไม่ หนูไม่อยากกินผัก ไม่กินไม่กินหนูเกลียดผักโป๊บน้องเป็ดอินดี้ไม่อยากกินผักโป๊บทำไมถ่ายไม่ออกละจ๊ะไลล่าแพรวาไม่กินผัก แพรไม่กินผักแพรไม่กินนมแพรจะกินไก่ทอดไลล่า ไลล่าเวส Little Audrey คือฐานตาโมตามิ April Showers แมคเควสเทล Little Audrey พูดไปซาไปว่ายน้ำไม่ถ่ายเปียก
My flowers
โป๊กน้องเป็ดอินดี้ไลล่าแพรวานี่หญิงเจราพอแซ่ย่าง It's the rainmaker. My flowers need showers. No April showers may come your way. Then bring the flowers that bloom in May. So if it's raining, have no regrets. Because it is raining, rain you know, it's the raining violets. When you see clouds way up on the hill, you soon will see crowds of daffodils, how those tears. So keep on looking for a bluebird and listening for his song. Whenever April showers come along. Mr. Rainmaker ร้องไห้หนักมากเหมือนพี่เอเปียก น้ำตาเป็นรูปน้ำฝน เห็นไหม Little Audrey รักฝนที่สุดในโลก ดอกไม้กลิ่นน้ำฝน Love that rainmaker. อ้าว